สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมสุทธิพงศ์นะครับ ในวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงที่มาของโปรแกรม Easy Ad นะครับ แล้วก็อธิบายคุณสมบัติคร่าวๆในการจัดลำดับให้กับผู้บริโภคว่าจะได้รับผลประโยชน์อะไรไปแล้วนะครับ แล้วท้ายสุดเนี่ยผมก็ได้พูดถึงการทำการตลาดด้วย Easy Ad อย่างคร่าวๆนะครับ พอมาถึงวิดีโอนี้เนี่ยฮะจะเข้าสู่กลไกและวิธีการทำงานของ Easy Ad จริงๆให้พวกเราดู แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่วิธีการทำงานนะผมอยากจะบอกว่าเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ตอนนี้โชคดีมากๆนะครับ เพราะโปรแกรมเนี่ยกว่าจะใช้เวลาทำออกมาสำเร็จแล้วได้ผลขนาดนี้ เราใช้เวลานานพอสมควร เรามาดูนะครับว่าผมเนี่ยได้จัดให้เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยอยู่ในสถานะไหน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเราเข้ามาจัดเพื่อให้ผู้บริโภคธรรมดาเนี่ยนะครับ สามารถจะมีรายได้โดยยังไม่ต้องออกแรงทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับว่าใช่เราหรือเปล่า เป็นผู้บริโภคเท่านั้นพอไหมแต่มีรายได้อยู่กับการที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเรามีความต้องการที่จะเป็นนักธุรกิจ ค่อยๆดูไปนะครับ เพราะว่าช่องทางการไหลของเงินเนี่ยมาจากช่องทางเดียวกันนะครับ อย่างแรกผมอยากจะบอกว่า Easy Capture หรือว่าเป็น Easy Paper เนี่ยทั้งสองสื่อเนี่ยมีหน้าที่ในการชวนคนให้เรานะครับ รายละเอียดจะยังไม่บอกตอนนี้นะครับ ส่วนคอนเทนต์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าไฟล์ในการชวนคนเป็นภาคออนไลน์เนี่ยคอนเทนต์ผมเตรียมไว้ให้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้บรรยายไว้ในวิดีโอที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งว่าในการโพสต์เนี่ยผมสอนวิธีการโพสต์ แล้วก็มี robot โพสต์ให้ด้วย เรียกว่าใช้ iMicro แบบง่ายๆเลย ทุกคนทำได้หมดนะครับ ใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ยนะจะมีคอร์ส training ให้ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมี training อยู่หลายเรื่องนะครับ พวกเราเลือกที่จะเข้า training อันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าผมมีที่ปรึกษาให้แต่เราเรียกที่ปรึกษาของเราว่าเลขานะเพราะเขาจะดูแลผลลัพธ์ให้เราด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของนักธุรกิจคุณได้ทุกอย่างนะครับที่ผู้บริโภคได้ แต่คุณได้มากกว่านั้นตรงที่คุณมีกลไกผัง A นะครับในการสร้างคนขึ้นตำแหน่งได้ง่าย และที่สำคัญก็คือว่าคุณสามารถจะมียอดทีมกลางจากการใช้ Easy Ad ได้มากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับทำให้คุณเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมบรรยายให้ฟังแค่นี้ แล้วจะพาพวกเราไปดูหน้าตาโปรแกรมกันเลยนะครับ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะครับ โปรแกรมนี้ชื่อว่า Easy Ad เป็นโปรแกรมสำหรับจัดลำดับผู้บริโภค เราชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ ใครก็ตามนะครับ ที่เขาดู Capture Page แล้วเขาสนใจเนี่ยเขาจะกรอกตรงนี้นะครับพอกรอกมาแล้วเขา submit ชื่อเขาจะลงมาอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ข้างล่างเนี่ยเราอาจจะดูทีละชื่อหรือว่าหลายชื่อก็ได้ให้คลิกปุ่มนี้นะครับ ตรงนี้ผมให้ดูหลาย ๆ ชื่อเลยนะฮะจะได้เห็นว่ามีหลาย ๆ สถานะนะครับ สถานะล่าสุดก็จะอยู่บนสุดนะครับ สถานะที่เป็นปุ่มสีแดงแสดงว่านะครับเป็นเพียงแค่ผู้สนใจยังไม่ได้สมัคร ถ้าเขาจะสมัครเขาต้องกดปุ่มนี้ครับ ปุ่มสีแดง ตรงนี้เรียกว่าฟอร์ม A พอสมัครฟอร์ม A แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเขายังไม่โอนเงินนะครับ ปุ่มยังเป็นสีเหลืองอยู่ เหมือนไฟเขียวไฟแดงเลยใช่ไหมครับ ยังไปไม่ได้นะครับ ต้องโอนเงินและแจ้งการโอนเงินมาก่อนนะครับ ทางทีมงานก็จะคลิกอนุมัติให้กลายเป็นปุ่มสีเขียว พอเป็นปุ่มสีเขียวนี่เกิดประโยชน์ยังไงครับ ให้มาดูนะครับ การเป็นปุ่มสีเขียวเนี่ยพอเราคลิกไปเราจะรู้เลยว่า ตรงนี้มีการจัดลำดับแล้ว เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้นะคนที่หนึ่งคือสาวิตรีนะครับ มีการต่อกันเรียบร้อย เพราะอะไร เพราะคนที่มีชื่อมาต่อแสดงว่าเขา เขาสมัคร สามร้อยหกสิบ บาทแล้ว เท่านั้นเองนะครับ ส่วนจะซื้อหรือไม่ ถ้าซื้อนะครับ ก็คลิกกรอกตรงนี้นะครับ จะมีให้กรอกยอด ยอดก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สมัครแล้วยังไม่ซื้อ ปรากฏว่าข้างล่างเขาซื้อ คุณก็ควรจะซื้อไม่งั้นคอมจะข้ามหัว แล้วเดี๋ยวจะมีไล่มาเรื่อยนะฮะ ตามลำดับเยอะขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นตัวอย่าง เอาละครับ ผมก็กลับมาว่า เอาละถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะรู้ได้อย่างไรว่าผังของผมเนี่ยมีคนต่อเท่าไหร่ ผมก็มาคลิกที่รูปผมสิครับ ในรูปผมเนี่ยก็มาผังของผมมีแค่สี่คนเอง ถ้ามีแค่สี่คนผมควรจะทำไงต่อครับ ผมก็ต้องโพสต์หาคนเข้ามาในส่วนของผม ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะผมจะได้มียอดทีมกลางของผมเยอะนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็จะถูกจัดลำดับโดยอัตโนมัติ ถ้าอย่างนั้นผมคลิกให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งดีไหม คนที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใกล้ตัวเราถูกไหมครับ เพราะว่าเขาจะได้รับประโยชน์ สูงสุด ดังนั้นหากพวกเราเนี่ยนะครับ มีใครที่สนิทนะครับ รีบจับเข้ามาไว้ในนี้ก่อนเลย ให้เขาเป็นต้นสายก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร โพสต์ไปตามธรรมชาติก็ได้นะครับ เพราะว่านอกจากหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมี หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไล่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ การจัดลำดับตรงนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์นะครับ ให้กับคนที่เข้ามาตามลำดับจริงๆนะฮะ และส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกพวกเราก็คือว่า เราจะเริ่มต้นกันอย่างไรดี ให้เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ให้เข้าไปที่เว็บ newgift นะครับ newgift dot com นะครับ ผมจะเข้าเว็บ newgift ให้พวกเราดูนะครับ นี่แหละครับ หน้าตาของเว็บ newgift ก่อนอื่นต้องบอกว่าในหน้าเว็บนี้เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอธิบายให้คนใหม่เข้าใจง่ายๆนะฮะ แล้วก็มีวิดีโออธิบาย แต่ตอนนี้ผมจะข้ามขั้นไป เพราะว่าพวกเราสมัคร สามร้อยหกสิบ แล้วเนี่ย จะมี username password ส่งไปทางอีเมลนะครับ แล้วก็กรอกตามนี้นะฮะ แล้วก็เข้ามา ผมอยากให้พวกเราดูเฉพาะตรงนี้ก่อนนะฮะ Easy Add Easy Add ถ้าเราเข้าไปปุ๊บ ก็จะไปเข้าสู่หน้าโปรแกรมเมื่อกี้นี่เองครับ หน้าโปรแกรมก็เป็นตามนี้ แต่ผมอยากจะแนะนำนิดนึงเกี่ยวกับว่า เครื่องมือในการที่เราจะโพสต์หาคนเนี่ยนะครับ นอกจาก iRobot แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมี Capture Page ที่ผมเตรียมไว้ให้นะฮะ เยอะมาก คลิกไปตรงไหนก็ได้นะครับ ก็จะมี Capture Page คลิกมาก็เป็นวิดีโอนะครับ คนฟังก็จะเข้าใจเลยว่า Capture Page นี้มาทำอะไร ส่วนการที่จะคลิกเข้าระบบก็คลิกตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเข้าไประบบสู่หน้าเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นวิดีโอสั้นๆเนี่ยจะช่วยเราได้มากโดยที่เราไม่ต้องพูดเองนะฮะ ตอนนี้เราพอเข้าใจแล้วนะครับว่าการกรอกสมัคร สามร้อยหกสิบ บาทนะครับ เราจะได้ username password เราจะได้รับการจัดลำดับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับ ขอให้รีบดำเนินการโดยด่วนเลยนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ